สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาดามแจ๋วค่ะ พามาเก็บผักเด้อวันนี้เด้อ พามาเก็บผักค่ะ ตามมาเบิ่งเนาะบรรยากาศหาอยู่หากินแบบบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะบ้านเฮาอยู่ต่างแดนค่ะ <laughs> เนาะค่ะเนาะ บรรยากาศสวยๆงามๆเลยป่าหม่องนี้ก็เป็นป่าหาอยู่หากินเนาะค่ะเนาะ ก็มีต้นกระเทียมมีต้นผักเสี้ยนเนาะ อีกจักหน่อยหนึงก็สิมีต้นเอ่อเอ่ออะไรอะ ต้นหน่อไม้ฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะก็สิมาเก็บเอา ไปผัดใส่ไข่เนาะค่ะเนาะ แซ่บๆบรรยากาศเด้อค่ะเด้อ เบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ ตามมาพี่น้องสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ ดอกหญ้าเนาะพี่น้องเนาะงามบ่จ้างามบ่ ค่ะพี่น้องนี่เด้อผักเสียนเนาะค่ะเนาะ อืมแถวนี้ก็ยังขึ้นบ่ฮอดหลายเนาะค่ะเนาะขึ้นหลาเนาะ อ่ากับมื้อนี้ก็พาพี่ๆน้องๆมาเก็บนำกันเนาะค่ะพาสาวๆอยู่หลานมาเก็บดอก ไปดองกันเนาะไปคั่นส้มพี่น้องไปคั่นส้มกินกับขนมจีน เนาะค่ะกับน้ำพริก ตามมาสิพาไปเบิ่งพี่น้อง เนี่ยอ่อนๆเนี่ยพี่ลุงเออ อ่อนๆอยู่อ่ะ ไป เออไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ปีนี้
แต่มันงามเลย
นี่เด้อพี่น้องเด้อนี่
ก้านใหญ่
เห็นบ่คะผักเสี้ยนนะคะผักเสี้ยน <laughs> เนาะนี่ค่ะผักเสี้ยนเยอะเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้หาเจอแล้วนะคะเยอะเลย อ่ะเก็บเก็บเก็บพี่น้องเก็บ เก็บขึ้นน้ำเงาใหม่นี่พี่น้องเอ้า
ๆยายอยู่ตรงนี้
เก็บอีลาเก็บ
อยู่ใกล้ๆเนี่ยมันจะก้านใหญ่
เก็บคนสวยเก็บ เก็บไปดองกินเฮา หาอยู่หากินแบบบ้านๆเด้อพี่น้องอยู่ต่างชาติก็เป็นแบบนี้ล่ะค่ะ
แซ่บแซ่บเด้อค่ะคือผักเสี้ยนบ้านเฮาเลย เนาะ
แม่นบ่
แม่น
คือบ่พี่ลุง
คืออะไร
อือฮึ
ก็ฟังสำเนียงพี่ก่อนสิ คือไหมล่ะ <laughs> ถ้ามันคือ
<laughs> สำเนียงพี่มันคือเป็นบ่เออ
แต่ถ้ามันคือกับผักเสี้ยนก็คือกันแหละ
โอ้ยเนาะอ่ะอ่ะฟ้าวๆเก็บมันสิได้ไปนอนต่อเฮา
แมนเดี๋ยวไปถึงบ้านกินข้าวหน่อยนะหิวอ่ะ
เอาอีกแหละ
อยากกินขนมจีน
ไม่อ้วนก็ให้มันรู้ไปเอาเก็บมาเร็วๆฟ้าวๆ
ใคร คนคนเขาก็ไม่โอ้ยไปเอาลาบมันขึ้นมารุ่งรุน
เออ
ถึงว่ามันไม่เกิด
เออกระเทียมก็มีเยอะแยะเลยเนี่ย
เขิน เขินเขินพี่
นางเก็บผักเสี้ยนกันนะคะสาวๆเก็บผักเสี้ยน
เขินกับพี่นีบอก
หาอยู่หากินเด้อพี่น้องแบบบ้านเฮานี่ล่ะค่ะมื้อนี้พามาเก็บผักเสี้ยนเก็บผักเอ่อ
กินกับปลาร้าสับ ขนมจีนโอ้
อ่าอะไรอะผักกระเทียมป่าเนาะพี่น้องข้อยก็เว้าผิดเว้าถูกกันล่ะ สิถ่ายให้เบิ่งคักๆกะแนมบ่ค่อยเห็น
นี่มันไม่อวบเนาะ
อ่ะสองสาวสองสาวแย่งกันเก็บสวัสดีเด้อพี่น้องมาหาอยู่หากินกับมาดามแจ๋วมื้อนี้มาเก็บต้นกระเทียมป่าเนาะค่ะเนาะเอาไปดองเอาไปผัดใส่ตับก็ได้อ่ะพี่เฟิร์นสวัสดีนะคะคนสวย
สวัสดีค่ะ
อันนี้เฟิร์นนี่เนาะสาวนครลำปางนะคะ เก็บผักกันเนาะพี่น้องเนาะเห็นต้นกระเทียมบ่พี่เฟิร์นโชว์หน่อยลูกโชว์ให้พี่น้องเราดูหน่อยซิว่ามันเป็นแบบไหนเห็นบ่คะ มีดอกน้ำหอมเด้อพี่น้องเด้อเอาดอกมันนี่ไปผัดใส่เอ่อ อันนี้เนาะผัดใส่ตับเนาะพี่น้องเนาะแซ่บปันหยัง
ไข่ตับหมูหวานอร่อยค่ะ
แมนแมนแมน นี่ผู้หนึ่งค่ะ
เหมือนต้นกล้วยช่ายเลยค่ะ
อันนี้แม่ครัวนะคะแต่แม่ครัวนี่ไม่ยอมหันหน้ามา ทักทายหน่อยได้ไหมแม่ครัว
เอาก็ สวัสดีค่ะ
นครลำปางนะคะ
ก็มาถ่ายตรงดากอะมันไม่ได้
<laughs> นครลำปางคนนู้นคนนี้นครสุโขทัยนะคะ
สุโขทัย สวัสดีค่ะ ต้นกระเทียมงามๆค่ะ
เห็นบ่คะอืม
เอาไปผัดใส่ตับหมูอร่อยสุดๆ เหมือนต้นกุ้ยช่ายขาวเลย
นี่นี่นะคะนี่ผู้ชำนาญการของเราอันแม่ครัวที่ร้านนะคะ
อร่อยอร่อย
สุดสวยสุดสวยวันนี้ก็พากันมาเนาะเอาบรรยากาศมาให้เบิงเอาแนวอยู่แนวกินมาให้เบิงหากันไปพี่น้องในป่าเขาไปเก็บผักเสียนมาแล้วเขาก็มาเก็บผักอ่า ต้นกระเทียมเนาะค่ะเนาะ หลายหลายพี่น้อง เห็นบ่คะเต็มป่าเลยอึดพืชอยู่แต่ว่าข่อยน่ะมักหม่องใดพี่น้องเจ้าเห็นอยู่บ่ ดอกไม้นะคะดอกหญ้าเนาะ ขึ้นแซมกับต้นกระเทียมนี่งามอีหลีพี่น้อง อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนขึ้นฮอดบ้านเฮาเนาะ นี่แหละอยู่ต่างประเทศก็หาอยู่หากินแบบนี้แหละพี่น้อง เนาะค่ะเนาะ มาจวดๆน้ำกันพี่น้องมื้อนี้มา ดอกไม้ป่างามๆเด้อพี่น้องเด้อสวยๆเลยนะคะ ถ่ายป่าถ่ายบรรยากาศสวยๆมาฝากกันเนาะพี่น้องเนาะ หาอยู่หากินค่ะพี่น้องอยู่ต่างประเทศกับแบบนี้แหละค่ะ เข้าป่ายามเบรกพักงานเนาะ กับพาพี่พาน้อง มาเบิ่งบรรยากาศในป่าเนาะเก็บ ต้นกระเทียมกัน เก็บผักเสี้ยนกันเนาะค่ะเนาะเอาไปดองเนาะ ค่ะนี่แหละค่ะ ชีวิตก็อยู่ประมาณนี้ล่ะสาวๆก็เก็บกันยุ่มยำยุ่มยามด้วยมาดามแจ๋วก็ทายเอาอย่างเดียวพี่น้องจ้า ไปเก็บซอยเขาก่อนเขาสิด่ามาดามแจ๋วบัดนี้ เขาสิบ่ให้กินน้ำบ่แม่นหยังดอกพี่น้อง ข่อยอ่อนซ่อนข่อยอยากให้พวกเจ้าเห็นอันนี้พี่น้องจ้า ข่อยมักแต่ดอกอันนี้ ดอกไม้เนาะ ดอกอันดอกหญ้าพี่น้องจ้า มันสวยอีหลีพี่น้องนานี่ สวยงามจริงๆนะคะในป่าเนาะ ได้ยินเสียงนกไหมคะเสียงนกกระหองจิ้ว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 อยู่ โอ้ยบรรยากาศ ยามเขาป่าแบบนี้ก็คิดฮอดบ้านเฮานะพี่น้องจ้า สู้ๆเด้อทางเมืองไทยก็ได้เนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ดอกหญ้าเนาะพี่น้องเนาะงามบ่จ้างามบ่เออกระเทียมก็มีเยอะแยะเลยเนี่ย
เกิน เกินเผลอกับพี่
นางเก็บผักเสี้ยนกันนะคะสาวๆเก็บผักเสี้ยน
เผลอกับพี่นีบอกเลย
หาอยู่หากินเด้อพี่น้องแบบบ้านเฮานี่ล่ะค่ะมื้อนี้พามาเก็บผักเสี้ยนเก็บผักเอ่อ
กินกับปลาร้าสับ ขนมจีนโอ้
อ่าอะไรอะผักกระเทียมป่าเนาะพี่น้องข่อยก็เว้าผิดเว้าถูกกันล่ะ สิถ่ายให้เบิ่งคักๆก็แนมบ่ค่อยเห็น
นี่มันไม่อวบเนาะ
อ่ะสองสาวสองสาวแย่งกันเก็บ จ้า เดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวพี่มาพี่ถ่ายวิดีโอแป๊บหนึ่ง สวยๆนะคะวิวเพื่อนๆค่ะ มองหาอยู่หากินพี่น้องจ้า อะไรคะ จ้า
ถ่ายให้หน่อยดิ
ปลากระเทียมเด้อพี่น้องเด้อ ได้ยินเสียงนกบ่พี่น้อง อันนี้เป็นปลากระเทียมเนาะค่ะเนาะ ปลากระเทียมเยอะเลยนะคะ มองหาอยู่หากินพี่น้องจ้าเสียงนกเห็นบ่คะได้ยินบ่จิบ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 อยู่ สวยงามเลยค่ะ มองหาอยู่หากินพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะพี่น้อง เก็บต้นกระเทียมน้ำกันจ้า สวยๆเลยพี่น้อง บอกคะ สวยๆเลยเห็นไหมคะ เนาะ ต้นสวยๆอวบๆ ไปเก็บไปดองกันพี่น้อง เก็บไปดองเก็บไปผัดเนาะค่ะเนาะ หาอยู่หากินแบบบ้านเฮาพี่น้องเบิ่ง สวยๆเลยค่ะต้นอุ่นยาวอวบๆกำลังอ่อนๆพอดีเลยเนาะค่ะเนาะ
แดดคนตกพอดี
อ่อนๆเลยจ้าอ่อนๆเลย หาอยู่หากินนะคะ คนอีสานบ้านเฮาอยู่ไสกะบ่ตายพี่น้องคนไทยเนาะค่ะเนาะ ไปหม่องใดแตกเบิดพี่น้องเอ๋ย <laughs> หาอยู่หากิน มันคือผักกระเทียมอีหลีพี่น้องหอมคือกระเทียมนี่ หอมคือต้นกระเทียมนี่พี่น้อง ผัดก็คือผัดกุยช่ายเนาะพี่ลุงเนาะใช่ไหม
อือฮึผัดใส่ตับ
ผัดใส่ตับก็อร่อยนะคะ
เหมือนกุ้ยช่ายขาว
อืม
รสชาติเหมือนกัน
รสชาติเหมือนกันเลย อร่อยด้วย เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เก็บปลาไปกันปีหน้ามันก็ยังสิได้เก็บใหม่เนาะ เก็บปลาไปกัน งามๆเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ เข้าป่านั่นล่ะพี่น้องจ้า เข้าป่าเนาะค่ะเนาะ
อืมตอนตัดแต่ตาแหวกเอง
อืม
ดู
นี่ค่ะ เนาะ เต็มกำมือแล้ว เต็มกำมือแล้วเนาะสวยๆเลย อืม นะคะ ได้หลายแล้วเฮาได้หลายแล้วมื้อนี้ เต็มเลย นะคะ นี่เลย เอาอีกสักหน่อยเนาะแล้วค่อยกลับไปพัก อ่ะ อีกสักหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะ เก็บไปดองเก็บไปดอง เอายอดใหญ่ๆมันเนาะพี่น้องเนาะ เอายอดใหญ่ๆโอ้ น้ำตากระตุกปะตานี่ เหลือเอาต้นใหญ่ๆมัน ต้นใหญ่ๆอวบๆจังซี่พี่น้อง ค่ะ เนาะ สำหรับมื้อนี้มาดามแจ๋วก็ฝากคลิปไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้มาดามแจ๋วแน่เนาะค่ะเนาะคลิปหาอยู่หากินอยู่ต่างแดนกับมาดามแจ๋วเนาะค่ะโอ้ยพี่เฟิร์นได้ตั้งเยอะเลยเห็นไหม ขนาดเต็มเลยขนาด เก็บแป๊บเดียวพอละเนาะ พอละพอละขี้ข้านล่าง ไปเมื่อเฮาบัดตานี้เนาะสำหรับมื้อนี้มาดามแจ๋วก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อให้กำลังใจมาดามแจ๋วแน่สำหรับมื้อนี้พอกันอ่ามือคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะไป